สวัสดีครับก็ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงฟุตบอลคาราบาวคัพนัดชิงนะครับหรือว่า อี เอฟ แอล คัพนะครับรอบชิงชนะเลิศที่จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น อ่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สองศูนย์ ก็คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองนะครับเดี๋ยวจะมาคุยว่ามีประเด็นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก็สำหรับทั้งสองทีมถือว่าก็ห่างหายจากการเป็นแชมป์มา พอสมควรเลยนะครับแมนยูเนี่ยประมาณห้าฤดูกาลที่ ไร้แชมป์ไร้ถ้วยนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ย ห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ถ้วยอะไรเลยนานมากนะถ้าเป็นคนนี่ก็โอ้โหตั้งแต่เด็กยันตอนนี้น่าจะอายุเยอะแล้วอ่ะก็ยังไม่เคยเห็นนิวคาสเซิลเป็นแชมป์เลยนะครับก็มาดูผลงานกันหน่อยนะครับรอบที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไปดูของ แมนยูก่อนนะครับแมนยูเนี่ยเริ่มเล่นที่รอบสามนะครับเอาชนะแอสตันวิลล่า สี่สอง นะครับก็เกมนั้นโดนนำสองครั้งนะแล้วกลับมาชนะได้นะครับรอบสี่ เล่นในบ้านนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ทีมแชมเปี้ยนชิพไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเล่นในบ้านถล่มชาลตันไป สามศูนย์ นะครับก็ถือว่าเล่นในบ้านมาตลอดเลยนะครับแล้วก็พอมารอบรองก็เจอฟอเรสต์นะ นัดแรกบุกถล่ม สามศูนย์ นัดที่สองชนะอีก สองศูนย์ นะครับก็ เข้าชิงมาได้สำเร็จนะครับก็ถือว่าสามรอบที่ผ่านมาเนี่ยคลีนชีทหมดเลยจนถึงนัดชิงก็คลีนชีทด้วยนะครับส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยไปเริ่มที่รอบสองก่อนนะครับเตะมากกว่าแมนยูหนึ่งรอบนะครับรอบสองก็บุกไปชนะทรานเมียโลเวอร์นะทีมลีกทู สองหนึ่ง นะครับแล้วก็รอบสามเนี่ยเล่นในบ้านนะเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ยิงจุดโทษชนะไป สามสอง นะครับรอบสี่นะครับเล่นในบ้านเฉือนบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มารอบแปดทีมเนี่ยเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไป สองศูนย์ นะครับต่อด้วยรอบรองจับเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เกมแรกบุกชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วเกมที่สองเนี่ยเล่นในบ้านเฉือนไป สองหนึ่ง นะครับก็เข้ารอบชิงอีกหนึ่งทีมนะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันในรอบชิงของฟุตบอล เอฟ เอ คัพด้วยนะครับล่าสุดที่เจอกันในรอบชิงก็คือ เอฟ เอ คัพปี เก้าแปดเก้าเก้า นะครับปีนั้นก็แมนยูชนะไป สองศูนย์ แล้วก็สุดท้ายไปคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จด้วยนะครับ ก็มาไล่เรียงกันที่ผู้เล่นกันก่อนนะแมนยูก็ เพิ่งเจอโปรแกรมหนักนะครับกับบาร์เซโลนาแล้วก็เอาชนะมาได้ สองหนึ่ง นะครับเกมนี้ก็ยังยึดผู้เล่น จากชุดนั้นหลายรายนะครับก็มีเปลี่ยนแบ็คขวานะครับเอาเดียโก้ดาโลนะครับลงมาแทนอารอนวานบิซาก้านะครับ แล้วก็มีแอนโทนีนะที่ลงเป็นตัวจริงนะครับประสานงานกับพวกมาคัสแรชฟอร์ดวาเวคฮอตบูโน่เฟรนันเดสนะครับกลางก็คาเซมิโร่มีเฟร็ดยืนคู่กันนะครับแนวรับก็เหมือนเดิมลิซันโดมาติเนสวารานลุกชอ นะครับส่วนนิวคาสเซิล เสียหายหนักเลยเพราะว่าขาดประตู มือหนึ่งมือสองนะครับ มือหนึ่งนิกโป๊ปไปโดนใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็เลยติดโทษแบนนัดนี้พอดีเลยนะครับ ซวยมาก ส่วนมือสอง มาตินดูบัฟกาเคยเล่นให้กับ แมนยูในถ้วยนี้มาแล้วนะครับ แมนยูยืมตัวมาเล่นในเลกแรก ก็เลยลงสนามไม่ได้อีก ก็เลยต้องไปใช้ประตูมือสามครับ เป็นลอริสคาริอุสนะฮะ อดีตประตูของลิเวอร์พูลนะครับ ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในรอบน่าจะสองปีเลยนะครับ นอกนั้นก็เป็นชุดหลักนะ คีแรนทิปเปียกัปตันทีม ฟาเบียนเชสเวนบอตแมน แดนเบิร์น โบโนกีมาไลนะครับ เล่นกลางกับชอนลองสตาฟ แล้วก็จอยลินตันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวรุกมีมิเกลอัลมิรอน อลันแซงแม็กซิแมงนะ เป็นปีก แล้วก็กองหน้าเป้าเป็นคาร์ลัมวิลสันนะครับ ก็เกมนี้เริ่มมาช่วงแรกก็สูสีนะครับ อ่า เล่นไปเล่นมาเนี่ย ตอนแรกแมนยูเหนือกว่านิดๆ แล้วก็มาเป็นนิวคาสเซิลนะ ทำเกมได้น่ากลัว แต่ว่าสุดท้ายจุดเปลี่ยนก็เกิดขึ้นนะ นาทีสามสิบสาม นะครับ แมนยูได้ฟรีคิก แล้วก็เป็น ลุคชอนะครับ เปิดให้กับคาเซมิโร่หม่งเข้าไปนะครับ ก็ลูกนี้เช็ค วี เอ อาร์ เรียบร้อย ไม่ล้ำหน้านะครับ ก็เป็นประตูขึ้นนำนะครับ แล้วก็ถัดมา หก นาทีนะครับ นาที สามสิบเก้า ก็แมนยูสวนขึ้นมานะครับ ก็เป็นวอลเวกฮอตเนี่ยจ่าย ให้กับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ ตวัดยิงบอลไปโดนสเวนบอตแมนฉลับข้ามมือของคาริอุสเข้าไปนะครับ ก็แมนยู นำ สองศูนย์ ในครึ่งแรกเลยนะครับ ครึ่งหลังก็นิวคาสเซิลพยายามทำเกมบุกนะ แต่แมนยูเล่นเกมรับ แล้วก็ทำได้เหนียวแน่นเลยนะ ครึ่งหลังเนี่ยก็เอาวันบิซาก้าลงมาแทนดาโลในช่วงพักครึ่งนะครับ ซึ่งดาโลโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ ก็เอามาปิดแซงแม็กซิแมงแล้วก็ไม่ผ่านเลยนะ แซงแม็กซิแมงแทบจะไม่ผ่านเลย จนถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับ แล้วก็มีพวกมาเซลซาบิเซอร์ สกอตแม็กโทมิเน่ลงมาแพ็กกลางอีกก็เลยยิ่ง นิวคาสเซิลก็ยิ่งเจาะลำบากนะครับ นิวคาสเซิลก็พยายามแล้วนะ มีส่งพวกอเล็กซานเดอร์อิซักลงมาจนพักครึ่ง ส่งโจวิลล็อกส่งอะไรลงมาก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ ยังไม่ยิงไม่ผ่านมือ เด เค อาร์ ด้วยนะครับ ก็จบเกมก็เป็นแมนยูนะครับ ชนะนิวคาสเซิล สองศูนย์ นะครับ คว้าแชมป์คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสาม ไปครองนะครับ ก็ถือเป็นแชมป์แรก ถ้านับเป็นปีก็ในรอบ หก ปีนะครับ ถ้านับเป็นฤดูกาลก็คือไม่ได้แชมป์มา ห้า ฤดูกาลนะครับ มาฤดูกาลที่ หก ก็กลับมาได้แชมป์นะครับ ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของยุคเอริกเทนฮากนะ เข้ามาคุมทีมแค่ แปด เดือน แล้วก็ พาทีมได้แชมป์ทันทีนะครับ ทีมก็กำลังเล่นดีด้วย ตอนนี้ลุ้นอีก สาม แชมป์นะ ตอนนี้ได้มาแล้ว หนึ่ง เหลือ เอฟ เอ คัพ เหลือพรีเมียร์ลีก แล้วก็ ยูโรปาลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกอาจจะยากหน่อยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลก็ฉีกตามไปเยอะแล้วนะครับ เอฟ เอ คัพ ก็มีลุ้นเช่นเดียวกับยูโรปาลีกที่ตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งด้วยนะครับ ก็แมนยูนี่ได้แชมป์ครั้งล่าสุดก็จะเป็น ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นก็ได้รายการนี้แหละ ลีกคัพ แล้วก็ได้ยูโรปาลีกด้วยนะ เป็นยุคของโชเซ่มูรินโญ่ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นยุคของโอเลกุน่าโซชา ยุคของ ราล์ฟ รังนิกเนี่ยก็ไม่ได้แชมป์เลย ส่วนนิวคาสเซิลก็ ต้องรอคอยแชมป์ต่อไปนะ แต่ปีนี้ถือว่าเขามาดีมากๆเลย เข้าชิงบอลถ้วย แล้วก็ในลีกตอนนี้อยู่อันดับที่สี่นะ ก็มีลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วอย่าลืมว่าพวกเขามีเงินถุงเงินถังนะครับนะ ถ้าไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ดึงนักเตะระดับ ดังๆเข้ามาเสริมทีมได้อีกด้วยนะ นิวคาสเซิลก็ถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ก็อนาคตน่าจะเป็นทีมหัวแถวอีกหนึ่งทีมของอังกฤษนะ ก็มาดูเรื่องของสถิติส่วนตัวกันบ้างนะครับ ของนักเตะในเกมนี้นะ ก็เริ่มที่ดาวิด เด เค อา ก่อนนะครับ เด เค อา เกมนี้คลีนชีทก็เท่ากับว่าเขาทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดนะครับ ที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นัด แซงหน้าปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ อดีตตำนานนายทวารทีมชาติเดนมาร์กเรียบร้อยแล้วนะครับ ชไมเคิลเนี่ยทำไว้หนึ่งร้อยแปดสิบ เด เค อา เนี่ยทำทาบไว้แล้วก็นัดนี้คลีนชีทก็แซงเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นชื่อเป็นอีกหนึ่งตำนานของทีมก็ว่าได้นะ เด เค อา อยู่กับทีมมานานมากตั้งแต่ยุคป๋าเฟอร์กี้เลยนะ แล้วก็คาเซมิโร่นะ เกมนี้ได้ Man of the Match นะครับ ยิงให้ทีมขึ้นนำแล้วก็ช่วยเกมรับของทีมแดนกลางแดนหลังได้เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าการเข้ามาของคาเซมิโร่ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญของแมนยูมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต้องนับถือใจเขาด้วยนะ เพราะว่ายอมทิ้ง ความสำเร็จเกมระดับสูงที่เรอัลมาดริดนะ ที่เขาอยู่เนี่ยก็จะมีแชมป์อีกมากมายรอเขาอยู่แน่นอน เขาเลือกมาหาความท้าทายใหม่นะครับ มาเล่นให้กับแมนยูนะ แล้วก็ทำได้จริงๆนะครับ พาแมนยูเป็นแชมป์จนได้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเหรียญรางวัลนะครับ อ่าในส่วนของเหรียญรางวัลเนี่ย เขาจะมีให้กับทีมแชมป์และรองแชมป์อย่างละ สามสิบ เหรียญนะครับ เป็นเป็น standard ของเขา รองแชมป์ก็จะมีเหรียญรองแชมป์นะ ทีมแชมป์ก็จะได้เหรียญแชมป์ไปนะครับ คราวนี้ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่ามาร์ตินดูบราฟก้าประตูของนิวคาสเซิลที่เลกแรกมาเล่นให้แมนยูแล้วเล่นถ้วยนี้ไปสองนัดเนี่ยจะได้ด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ ตรงนี้มีการยืนยันว่าได้นะครับได้นะก็เป็นนักเตะนิวคาสเซิลคนเดียวนะที่ได้ได้เหรียญแชมป์ในปีนี้นะครับ เพราะว่าถือว่ามาเล่นให้กับ แมนยูไปแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อสงสัยนะครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดล่ะ จะได้เหรียญแชมป์นี้ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็อยู่กับแมนยูมาในเลกแรกเล่นมานะครับ ก็สำหรับ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยในรายการนี้ ไม่ได้ลงเล่นนะครับ ไม่ไม่เคยมีชื่อเล่นเลย แต่ว่าการให้เหรียญหรือไม่ให้เหรียญเนี่ยก็อยู่ที่ทางแมนยูนะครับ เป็นคนจัดการเลย ว่า จะให้ไหมนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยแมนยูใช้ผู้เล่นไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ ในการเล่นคาราบาวครับ ก็เท่ากับว่ามันก็มีโควต้าว่าง สาม เหรียญนะ ที่แมนยูอาจจะส่งไปให้กับโรนัลโดก็ได้ไม่ผิดนะครับ ไม่ได้มีกฎห้ามว่าย้ายแล้วไม่ได้ นะครับ หรือไม่ลงแล้วไม่ได้นะครับ แต่ว่าถือว่ามีชื่ออยู่ใน squad ของทีม ในเลกแรกก็ให้ได้นะครับ พูดถึงการเป็นแชมป์นะครับ ก็ถือว่านักเตะแมนยูมีหลายคนนะที่เพิ่งได้แชมป์กับแมนยูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไล่เรียงมาก็จะมีพวกวิกตอร์ลินเดเลิฟ มีแฮร์รี่แม็กควาย มีลิซันโดมาร์ติเนส บรูโน่เฟอร์นันเดส ก็เพิ่งได้นะครับ ไทเลอร์มาลาเซีย คริสเตียนอิลิกเซน ซาบิเซอร์ เฟร็ด คาเซมิโร่ นะครับ วารานดาโล แอนโทนี เจดอนซานโช เวกฮอต วันบิสก้า พวกนี้ก็ได้ครั้งแรกหมดเลยนะครับ แล้วก็มีหลายคนที่เพิ่งจะได้แชมป์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ คนแรกเลยก็คือที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็เป็นกัปตันทีมตัวจริงนะ แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ หลายคน ชอบสับสนนะครับว่าแม็กไวร์เนี่ยเคยได้แชมป์แล้วกับเลสเตอร์เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนั้นนะครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ซึ่งจริงๆแล้วแฮร์รี่แม็กไวร์ ไม่ได้อยู่ในเลสเตอร์ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกชุดนั้นนะครับ ตอนนั้นแม็กไวร์เล่นให้กับ ฮัลซิตี้ แล้วเขาถึงซื้อแม็กไวร์เข้ามาในปี สองพันสิบเจ็ด นี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์รายการเมเจอร์รายการแรกของแม็กไวร์เลยนะครับ ในวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ถ้าไม่นับแชมป์เพลย์ออฟเลื่อนชั้นตอนอยู่ฮัลนะฮะ ส่วนคนถัดมาที่ได้แชมป์แรกก็จะมีอย่างอีกคนก็เป็นทอมฮีตันนะครับ ทอมฮีตันเนี่ยเป็นเด็กปั้นของแมนยูเลย ทันยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วย แต่ว่าตอนนั้นเบียดขึ้นมาไม่ได้นะ ยุคนั้นมีขวางอยู่หลายคนอะฟันเดอร์ซาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยปล่อยให้กับทีมลีกล่างไปเล่น แล้วก็ค่อยๆสร้างชื่อ จนกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือ ใบแรกเลยที่ฮีตันได้มีส่วนร่วมแล้วก็ชูถ้วยนะครับ อีกคนก็คือวาเวกฮอตนะครับ กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ วาเวกฮอตเนี่ยย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากเบอร์ลี่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเซ็นถาวรหรือเปล่านะครับ สมัยที่เขาเล่นอยู่ในเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์เนี่ย เวกฮอตไม่เคยเล่นทีมใหญ่นะครับ เล่นใหญ่สุดก็คือเอเซอักมา แล้วก็ย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเลยนะฮะไปอยู่วบวก แล้วก็มาเบอร์ลี่มาเบสิกตัส ก็คือไม่เคยได้แชมป์เลยในอาชีพ นะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าอยากได้สักครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ได้เข้าชิงแล้ว จะเป็นใบแรกในอาชีพของเขาแล้วก็ทำได้นะวอลเวกฮอตก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ มีส่วนทำให้แมนยูผลงานดีในตอนนี้นะครับ เพราะว่าแม้จะยิงไม่ได้ก็ตาม เพิ่งยิงไปประตูเดียวแต่ว่าช่วยเกมได้เยอะนะครับ ความขยันไล่บอลต่างๆ ถอยมาเล่นกลางกองกลางก็ได้ ตรงนี้ถือว่ามีประโยชน์นะ ไม่ต้องยิงก็ได้ แต่ให้แรดฟอร์ดยิงก็ได้ ทีมชนะเหมือนกันนะครับ อีกคนที่เพิ่งได้ก็ อารอน วานบิสซาก้านะครับ แบ็คขวาที่ปีนี้คืนฟอร์มนะ เรื่องของเกมรับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นะครับ ถ้าโดนตัวตัวเนี่ย โอกาสน้อยมากนะ ที่จะผ่านเขานะครับ วันนี้อย่างที่เห็นเลยฮะ ครึ่งหลังพอเปลี่ยนลงมา อลันแซงแม็กซิแมงเนี่ย ก็แทบจะไม่ผ่านเลยจนต้องถูกเปลี่ยนออกไปนะครับ แล้วก็สกัดบอลสำคัญหลายครั้ง นะลูกสไลด์ของเขาเนี่ยแม่นยำมาก ทำให้ทีมได้โต้กลับหลายครั้งนะครับ นี่ก็คือแชมป์แรกของเขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าตาแกเรธ เซาเกตเรียกไปติดทีมชาติสักทีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้แบ็คขวาอังกฤษเองก็เจ็บหลายคน หลายคนกลับมาฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ยังมีอย่างอเลฮันโด กานาโชนะ อันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ลงสนามนะ ปกติจะถูกเปลี่ยนลงมาตลอดนะครับ เกมนี้ก็หลีกทางให้กับพวกรุ่นใหญ่ไปนะ ให้แม็กไวอะไรลงมา ก็ได้แชมป์แรกนะ แล้วก็คาดว่าน่าจะต่อสัญญากับทีมอีกต่อไปนะครับ แล้วก็อีกคนก็คือสกอตแม็กโทมิเน่ด้วยนะ นี่ก็แชมป์แรกตั้งแต่ turn pro ขึ้นมาเป็น ตัวหลักของทีมนะครับ ส่วนพวกอ่าอองโตนี่มาซิยาว พวก ดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ย ผมว่าก็น่าจะได้เหรียญนะ ไม่น่ามีปัญหานะครับ แม้ว่าจะเจ็บอยู่ก็ตามคริสเตียน เอริกเซนด้วย ส่วนดาวซัลโวนะครับ ก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดของแมนยูแล้วก็เชอดัมของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ยิงเท่ากันที่ ห้า ประตูนะครับ ก็เสียดายลูกที่แรดฟอร์ดยิง สองศูนย์ ในนัดชิงนะ ที่ให้แมนยูนำ สองศูนย์ เนี่ย ปรากฏว่าเขาให้เครดิตเป็นสเวนบอตแมนทำเข้าประตูเองนะครับ ก็เลย พลาดเป็นดาวซัลโวเดี่ยวไปนะครับ หลังจากนี้ก็รอดูครับว่าแมนยูปีนี้ลุ้นสี่ถ้วยจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้ได้หนึ่งแล้ว รอติดตามผลงานของเทนฮากแล้วก็ลูกทีมกันต่อนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ มาสรุปกันคร่าวๆ เรื่องน่าสนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ